สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่น อะไรสักอย่าง <laughs> Call of Duty สักหนึ่งตานะครับ เราจะมาเล่น Call of Duty กัน อาจจะต้องรอสักแป๊บนึงนะครับ มันอาจจะนานหน่อย มันอาจจะมีแบบบางช่วงที่แบบมันแบบจะแบบกระตุกกระตุกสะดุดสะดุดเลยนะครับเพราะว่า เน็ตบ้านเน็ตผมมันไม่ค่อยดีอะ มันเน็ตมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ถ้ามีเสียงลมเสียงอะไรเข้าก็ ผมนั่งอยู่หน้าพัดลมนะ เออ เช็คซี่เนี่ยโอ้ ไม่ได้เข้ามาดู เอ๊ะอ้าว เล่นอย่างเดียวไม่ได้เข้ามาดูเลยอะไรบ้าง ว้าว อะไรแพทเทิร์น โอ้ เอ้ย ผมไม่เคยดูเลย ไม่เคยเข้ามาในนี้เลย โอเค เดี๋ยว <laughs> ต้องขอเวลาสักครู่นะ เดี๋ยวขอเช็คกับมีอะไรบ้าง ยังเช็คไม่ทั่ว อะไร สติกเกอร์เหรอ อ๋อ skin ปืน ใส่ ไม่เอาไม่เท่เลย เดี๋ยวแล้วทำไมปืนเป็นสีทอง เดี๋ยวไม่ใช่บอกเฉยๆว่าสีทองทองนี่คือแปะได้ เอ้ยแต่ชอบสีทองอะอยากได้สีทอง แต่มันล็อกอยู่ เอ้ย skin ปืน skin แปะเลย เดี๋ยวขอปรับอะไรสักเล็กน้อย นี่ก็ช้าเหลือเกิน ช้ามาก เอ้ยแต่ที่คุณเคยมีแบบเป็นแบบนี้แบบอยากเล่นเกมใดเกมหนึ่งมากๆสมมติแบบผมอยากเล่นอันเนี้ย แต่แบบเครื่องเก่าแบบมันกากเกินอะโหลดได้แค่เกมเดียวต่อหนึ่งเครื่องอะแล้วแบบ โคตรหงุดหงิดอะแบบโอ้ โหลดได้แค่เครื่องเดียวต่อหนึ่งเครื่องนึงโหลดได้แค่เกมเดียวอะแบบ รู้สึกหงุดหงิดมากเลยอะ แล้วแบบ แบบ อ้าย หงุดหงิดอะ เอ้ยเออลืมไปเลย เอ รอบที่แล้วก่อนอัดคลิปผมไปเล่นมาได้ของแต่งมาผมเล่นลูกซอง ด่านมันเล็กก็เลยเล่นลูกซองมา ด่านมันเล็กผมก็เลยเลือกลูกซองเดี๋ยวขอปรับแต่งอะไรสักแป๊บนึงนะ อืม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  โอ้ย อืม เปิดเลย เอ้ยเดี๋ยวกล่องสุ่มเหรอ God damn โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูเดี๋ยวเข้าไปดู God damn นี่เหรียญอะไรอะ เหรียญอะไรไม่รู้115 วัน โอ้ยเดี๋ยวนะ ถ้าเมื่อกี้เป็น skin ปืนนะ ร้องเลย เยอะเกินไป skin ปืนเยอะเกินไป เอ้ยอันนี้มันของแต่งเลยเหรอ อ๋อเป็นสี ไม่เอาทรายนะทรายไม่สวย เออ นี่แหละ อยากได้ skin นี้แหละ อยากได้เนี่ย เริ่มเลย มาเล่นเกมกัน เดี๋ยวอันนี้เสร็จแล้วก็จะไป Warzone ต่อ เขาเรียกว่าอะไรผมไม่รู้อะผมเรียก Warzone Warzone ตลอดเลย แต่ถ้ายังไม่รู้ดิ ถ้าจะให้เรียกง่ายๆ ผมเรียกสองแบบ Warzone เรียกบ่อยสุด ส่วนอีกแบบหนึ่งเวลาเล่นกับเพื่อนก็แบบ อะไรนะ ผมเรียกว่าอะไรนะ แป๊บนะ ลืมละ เก็บปืนวิ่ง เก็บปืนวิ่งยิง <laughs> ใช่ ผมเรียกงั้นจริงๆ เก็บปืนวิ่งยิง แต่แบบมันดูไม่เข้าก็เลยไม่ค่อยได้ใช้อะ เชื่อดิ ผมตายคนแรก โอ้ ยิงไม่โดน ฝีมือตก อุ้ย
Changing mag, cover me.
บอทเหรอ ทรงเหมือนไม่ใช่บอท หน้าจอก็ลื่นเกิน โอ้ ไม่ใช่ ไม่ได้ตายคนแรก ไม่ได้ตายคนแรกก็จริงแต่ตาย โว้ว
Tango down! Changing mag, cover me!
Friendly hunter killer drone deployed. UAV online.
เปลี่ยนปืนไวกว่าเปลี่ยนใส่กระสุน
Enemy down!
Hunter killer drone ready for deployment.
เย่
Friendly Predator missile
เก็บเลย คุณ ใครคิดว่าอะไร ผมว่ามีคน โอ้ ชู เกือบแล้ว เกือบขิดแล้ว
Predator missile awaiting orders.
อันนี้คือแบบผมอยู่ในดงศัตรูไง ผมต้องแบบเติมกระสุนตลอดเวลา
Changing mag, cover me.
เปลี่ยน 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 เปลี่ยนดิ มึงไม่เปลี่ยนอะ
Down. Changing mag, cover me.
เกือบเฝ้าพระอินทร์แล้ว เกือบได้เฝ้าพระอินทร์แล้ว โอ้ Come here.
UAV online.
Enemy in sight.
แถวนี้คนมันเยอะ ว้าว
Killer drone
อ้าว เอ้ย ไปแล้ว
Predator missile inbound.
Target's in sight.
เอ้ยมาตี มันมีเกาะอยู่แล้วผมไม่มี
We've taken the lead.
โอ้ย โอ้ยถ้าไม่กดใช้มันก็คงไม่ไอ้นี่หรอกมั้งสตูปะไม่ใช่
Tango down.
เย้เย้ยโอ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 ้ยเกือบตุยแล้วเกือบตุยแล้ว ยิงเคยโดนบ้างไหมวะเออเงายิงไม่เคยโดนเลยแต่ละรอบเนี่ยเคยเลยมาปักหลักกันตัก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 ทัน
We've taken the lead.
เออเล่นโง่อีกแล้ว
Contact with enemy.
Online.
Changing mag.
อุ้ย
Cover me.
ปุ้งปุ้งยิงเท้าเหรอโอ้ไปลองอีกรอบแล้วคุณดูเออ
Objective almost complete.
ถ้าใครอยากรู้ว่าเกมนี้เกมอะไรเกมนี้ชื่อ Call of Duty นะครับ แต่ผมว่าส่วนใหญ่ก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละ
Changing mag.
เอาจริงก็ช่องผมมันก็ไม่มีคนดูอยู่แล้ว ผมก็จะว่าแบบคือผมไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้นนะผมก็แค่แบบอยากแบบทำช่องอะแค่แบบไม่ได้ทำจริงจังแค่ทำเล่นๆอะ
Cover me.
แบบผมก็แบบไม่ได้ตั้งใจอะไรขนาดนั้นผมแค่แบบอยากคือความฝันวัยเด็กผมอะผมฝันตั้งแต่เด็กแล้วว่าอยากเป็นยูทูบเบอร์เออเอ้ยยิงกู
Targets in sight.
คนไทยบอนี่ผมว่าใช่ตึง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 อันดับสองอีกแล้วไปโอ้ยเวล8แล้วเย้เมื่อกี้ปลดล็อกบาลีดปะอัพอุ้ยดีเออเอนี่เล่นแล้วอัพเลเวลใช่ไหมงั้นก็ถ้าใครอยากอัพเลเวลก็มาเล่นด่านนี้ก็ได้ดิเออเดี๋ยวออกกันออกไปแต่งปืนกัน ปืน อ๋อ โมโลทอฟ ไม่เอา อะไรอะ อิหยังวะ อ๋อ ไม่ใส่ ชอบแบบโล้นๆ เดี๋ยว โอ้ย โอ้ย ขอโทษครับ ไม่ ช่วงนี้รู้สึกว่าแบบสำรวจความพึงพอใจ ลองไหม คืออะไรไม่รู้ เดี๋ยวนะ อะไรเนี่ย อะไรส้มๆ เนี่ย อ๋อ ผมอัดหน้าจออยู่นี่เอง <laughs> ลืมได้ ออกดีกว่า ไปเล่นเกมดีกว่า แต่งปืน แต่งปืนเลย ไม่แต่ง เล่นเลย วู้ ล่อคนในทีม เล่นโลนเลย จัดมาไง จัดงั้นอะ <laughs> ขี้เกียจ เออ รู้สึกสุขภาพช่วงนี้ไม่ค่อยดี เปลี่ยนอาชีพ เอาเลย เอ๊ะ เดี๋ยว เอานี่แหละ ฉันจะเป็นสไปเดอร์แมน ตื้อดื้อ ตื้อดื้อ เอา ไหนอะ อ๋อ นี่ไง สไปเดอร์แมน โอ้ย มีคูลดาวน์ด้วย เออ ขยุบ สไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมน จะปีนตึก คือสไป
Welcome to Battle Royale.
Welcome to Thailand โอ้โห โอ้ หัวชน
Time for the mission. Get ready.
ฟู เออ งั้นก็แปลว่าถ้าแบบ เอ้ย เดี๋ยว เราขึ้นไปสไนได้นี่หว่า สไปเดอร์แมนสไนเปอร์ <laughs> มุกอย่างแปลกอะ <laughs> มุกแปลกมาก ปัญญาอ่อนที่สุดแล้วมั้งเนี่ย คือผมจะบอกว่า ผมคิดว่าผมเป็นคนที่ปัญญาอ่อนที่สุดในห้อง มั้งนะ ผมไม่รู้มีคนปัญญาอ่อนกว่าผมไหม เอ้ย เดี๋ยว เครื่องบินนั้นขับได้ใช่ปะ ใช่ ใช่ มันขับได้ มันขับได้ Yes sir เงินเลย โอ้ยลงถูกที่ซะด้วยเรา มีรถให้ด้วย เราไม่เอารถ เราขับเครื่องบิน สโลแกนคนมีเครื่องบิน เราไม่ขับรถ แต่เราขับเครื่องบิน เรดดอทใช้ไม่ได้ ปีนเลย อ้าว ไม่มี งั้นเครื่องบินต่อ โอ้ย ไปแล้ว อ๋อ นี่คือควบคุมทิศทาง ควบคุมยังไง ควบคุมไม่เป็น อ๋อ โอ้ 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 เชิดหัวขึ้น เชิดหัวขึ้น โอ้ โอ้ ลำบากเพื่อนอีกแล้วกู เอ๊ะ อะไรอะ อ๋อ เดี๋ยวนะ เขาบอกถ้าอยู่ในน้ำเลือดจะไม่ลดใช่ไหม อ๋อ เขาแก้ใหม่แล้วนี่เอง ออกเลย <laughs> ไม่ต้องอยู่แล้ว ออกเลย ผมเล่นโหมดนี้ไม่ค่อยเก่งเลย ฝีมือตกไปเยอะเลย ไม่ได้เล่นนาน ตอนนั้นโทรศัพท์กากเกิน <sighs> อะไรเหลืออีก เอ้า โอเค งั้นก็สวัสดี งั้นก็จบกันแค่นี้นะครับผม ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูครับ ถึงจะไม่มีคนดูก็จะลง